โคตรซิ่งรู้จักอะสมเด็จแท้น้องเข้าใจอะกาดตดกะเกะกะหลบซามูไรไหนไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเบิร์นใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงปุ๊บปุ๊บแตดแตดไฟปุ๊บพับปุ๊บวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเปิดตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จากหมักคนตีนมาแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงหน้ากูเป็นแทงแทงมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าในแบงค์แบงค์ปล่อยเพลงนี้แบบแบดแบดเจอเต็มรับอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แฮงหัวละน้ำยังฟาดแดดเจ็ดแค่เต็มรู้จักอะสมเด็จแท้น้องเข้าใจอะกาดตดกะเกะกะหลบซามูไรไหนไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่งบอดี้เย็นเจี๊ยบวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ได้อยู่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ดิไปบนดิต้องไปบน ไปบนแทนไปบนไปบน
ด่วน
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
ถ้า carry ต้องไปบนที่มันเป็น
จะคอยปกป้องนาง
ตอนเลิกเล่นไม่ได้สลับไงทำไร อย่าไปเติมบ่อยๆนะกัน
ดูสองตัวแล้วอยู่ยังไงอะ
เจอ งานงานไส้แล้ว งานงอกแล้ว สู้ไป
เชลมีตายด้วยประเด็นน่ะ
มีตัวอื่นแล้ว
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไบรอน
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
สวยนะ
หลีกไป
รอแตกตรงนี้พอมั้ง อ๋อลิปโป้ปรับใหม่ลืมเลย เฮ้ยแต่ตอนนี้ไม่ฟรีนะ น่าเล่นมาก ปรับเขาให้ ลาก่อน
สิ้นสุดการเตือน
อืมสิ้นสุดการเตือน
ระวังมังกร
ซอยห่างๆอย่างห่วงๆพอ
มาหาละ
อืมอยู่อยู่หลังนี่ก็ได้ หลังออฟเลน
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
มันยังไม่สองนาทีจะไปหาได้
หลีกไป
ไหวเลยไหวปะนะ ได้ปะนะ
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้ย อุ้ย อุ้ย
อ้อตาย
ถอยไปก่อน
โอเคไม่เป็นไร
ถอยไปก่อน
ไม่เป็นไร
An enemy has been defeated.
เพื่อนทำอะไร
ทำไมหน้าจอเขามันไม่เขาเดินแล้วมันไม่เดินอ่ะ
<laughs> ทางหรือเปล่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรจะไปนอน โอ้ยมันช็อตเก่งเกิน
Dragon has been defeated.
เพื่อนอีน่าแล้ว
ระวังมังกร
ดิปโป้
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมไม่หมด
ผีไม่ตายเลยสักตัวหรอ
ยังไม่เข้าอ่ะยังมันต้องนี่ป่ะ
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
มาไวรอนมาเถอะวะมาดิ แพ้ปะวะ
หลีกไป
An enemy has been defeated.
อืมเกือบอืมไม่คีบคีบไม่ไอ้หนูไม่ อืมไอ้หนูคีบ
กัด
น่ะยืนซอยๆไปเรื่อยๆน่าจะได้อยู่อุ้ย ได้ปะนะวีด้าโอ้ย อ่าล่างสอง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อื
การต่อสู้ของข้า
ม
จะต้องมีความหมาย
ท่านแน่ วนไหวไหม ไม่ไหวบอกเดี๋ยวช่วยทัน
หลีกไป
ลอย เอ้ามันทิ้งป้อมเหรอเพื่อน หายละ มาลอนละ ไปแล้วจ้า
นางคอย
มาเหอะมา
Destroyed a tower. An ally has been
ไปไหนจ้า
Your team has destroyed a tower. Double kill.
โอ้สบายไปรอนเลยเอาทำไรเนาะไอ้หนูทำไร
You have defeated an enemy. Bloodbath.
อืม ไปละรุ่นป้อมยาวละ วนยาวเลยรอนยาวเลย
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
คิกซี่ กลับบ้านก่อน ว้าไปกลาง เอ้า
Your team has destroyed a tower. เป็นเรื่องจริง
มันไปแล้วนะ
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
ไปอยู่ไปอยู่ไปปิดหลังอยู่ไปอ้อมปิดหลังอยู่ เล่นได้นะ หนีไปรอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยหน่อย คิกซี่ เกือบตาย โอเคมาหลังป้อมมารอได้ไหม สวย เอา Dark Slayer มาก็ไม่มีประโยชน์ ป้อมเลยป้อมเลย รูดเลยรูดเลยอย่ากลัว สวย อ๋อ มาดิไบรอนมาดิจะตายไหมเนี่ย
เขาหายใจ
ไหว แป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถอยดีกว่า
เอาถอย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  กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย นี่เอาเลสแล้วกลับบ้านเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลงไปก็ได้
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า
ใครอะ
จะต้องมีความ
เฮ้ยซิกซี่ เฮ้ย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 ทำไปเล่นพูดไปเล่น
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
อุ้ยไอคิวไม่ทัน อืมมันโลหมดเลย
Legendary!
เกมง่ายเกิน
Double kill!
Dragon and Slayer have evolved.
เคยสู้เพื่ออะไร
อาจ้าไปอยู่ไปอยู่ไป
Your team has destroyed a tower.
อยู่ มาสิ
ต้องมี
กลับบ้านไปเลย พี่กลับบ้านเลย
You have defeated an enemy.
เป๊ะเป๊ะเรียบร้อย เกมง่ายแยะ
เขาคิดว่าเขาจะสู้ไม่ได้นะ
อืมสู้ได้ดิ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a